ณบ้านพักตากอากาศของชายเกิลที่นี่เป็นบ้านพักตากอากาศที่ดีที่สุดที่มีที่จอดรถพร้อมสำหรับจอดได้ทั้งหมดสองคัน แล้วก็ประตูนี้เป็นประตูแก้ว ที่เปิดไม่ออกแฮะอาเชเพิบโอ้เปิดไม่ออกของจริง โอ้โอ้มันต้องแบบดันเข้านะโอเคได้แหละ เข้ายากนิดนึง แต่ว่าพอเข้าได้ปุ๊บเราก็ต้องอย่าลืมปิดเดี๋ยวมี เออเออโอเคโอเค เข้ามาและ พร้อมกับบันนี่ที่เดินเข้ามา เอ้าหายไปไหนแล้วนะ
อยู่ข้างบนน่ะ
เอ๋ โอ้โอเคเลย งั้นใดๆก็คือ
แงะ
เดี๋ยวเธอรีวิวข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวฉันรีวิวข้างล่างแป๊บหนึ่ง ด้านล่างของเราก็จะมีห้องครัวที่พร้อมมาก
ฉันก็รีวิวเองเลย บันนี่ขึ้นจะมานอน
บ้านพักตากอากาศของเราแถมมีฮีเตอร์ด้วย โต๊ะนั่งกินข้าว ห้องครัวมีตู้เย็นเครื่องทำกับข้าว โอ้เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นข้างบนแฮะ
อ่า
พร้อมกับอ่างล้างมือ
เตียงนอนมันโยกน่ะ
โอเค
เฉย
แล้วก็ชั้นบนนี้ก็จะเป็นสำหรับห้องนอน โอ้โอเออเออฝุ่นคลักเลยแฮะ ห้องนอนเราก็มีตู้เสื้อผ้าลิ้นชักทุกอย่างพร้อม พร้อมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องทำงานนะทุกคน โอ้ฝุ่นคลักของจริง
ๆนอนมันไม่ค่อยดีใช้ก็ฝุ่นมันเยอะมากเลยนะแต่ว่าพอลงมาจากที่นอนก็ดูดิฝุ่นเต็มเลย
เออ เฮ้
อย่าไปนอนนะที่นอนเนี้ย
มันอาจจะเก่าไปนิดนึง
เปิดประตูประตูใสเปิดยากจังแฮะ
ใช่
โอเค
ประตูเปิดยากนิดนึง
โอ้ห้องคอมน่าอยู่มากเลยประตูนี้ก็เปิดยากโอเคว้าววันนี้ชอบมากเลยบ้านหลังนี้เล็กกระทัดรัดกระปุกลุกแต่ว่าครบทุกอย่าง
ใช่ ให้บรรยากาศที่ดีมาก
แถมยังขึ้น หลังคาได้ด้วยสุดยอด
ทุกอย่าง perfect เห็นไหม
ชอบ ทุกอย่างลงตัวไปหมดเลย
ทุกคนชอบไหมบ้านหลังนี้ของชายเกิล
บันนี่ชอบมากเลย ทุกคนชอบไหมไม่รู้ ทุกคนชอบไหมไม่รู้บันนี่ชอบมาก
ถ้าทุกคนชอบกดหนึ่งมันหน่อยนะ
โอ้กดหนึ่งมันน่าถ้าทุกคนชอบว้าว
ให้คะแนนบ้านหลังนี้เท่าไหร่
บันนี่ว่าไม่ใช่แค่ทุก คนนะอืมอาจจะให้สิบเลยก็ได้ไม่ใช่แค่ทุกคนนะเจ้าตัวสีเหลืองตรงนู้นก็น่าจะชอบเนาะดูแลว <laughs>
โอ้นี่มันเจ้า Simon Sprunki ที่สดใสนี่โอ้วิ่งมาแบบสดใสมากสดใสที่สุด
โอ้วิ่งมาแล้ว
โอ้
อ้าว
เออ
เจเกิลบันพังบ้านเชเกิลน่ะ
เออเออ เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยยายโดนกระโดดลงมางาบ
เจ้าไซมอนมันจัดการบ้านชายเกิลน่ะ
เออโอ้ มันไม่ได้ชอบนะ มันมาทำลาย
โอ้
โอ้ มามากกว่าหนึ่ง โอ้โอ้ มาถึงสอง
เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะละละเละเละเละ
เออ
เละเละไปหมดเลยชายเกิลบ้านชายเกิลนะ
เป็นผุยผงแล้วแหละตอนเนี้ยน่ะ
ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องหาหลังใหม่ที่มัน ทนทานกระแสไฟฟ้าของเจ้าไซมอนนะ
ก็คงงั้นน่ะ
คือเละแบบเละจริงๆเลยชายเกิลคือบันนี่ไม่ไม่ได้อยากจะบอกนะว่าแบบบ้านเธอไม่แข็งแรงแต่ว่ามันเจอเจ้าไซมอนไปก็เป็นอย่างที่เห็นนะ โอ้
อ้าวหมดกันอุตส่าห์รีวิวไปเยอะแยะเลย รอบนี้เราได้ทำการสร้างบ้านแบบกระจายความเสี่ยง เพราะมันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราจำเป็นต้องแยกกันอยู่ ว่าจะอยู่
แยกกันลายหมู่
ตรงนี้
แยกหมู่ตายตายคนเดียว
เออ <laughs> ไม่คนใดก็คนหนึ่งแหละ ทุกคนคิดว่าถ้า
<chuckles> แต่บ้านดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่เลย
เราแยก เอ้ย ก็มันเป็นการ สร้างบ้านแบบกระจายความเสี่ยงน่ะ เสี่ยงว่า
ว้าว
คนไหนจะ ตรงไหนจะพังก่อน <laughs> เอ้า เรามาดูกัน นี่มีทั้งหมดหลายสัตว์หลายส่วนมากเลย ตอนนี้ชายก็อยู่ฝั่ง ซีกขวา ซีกขวาของบ้าน ส่วนบันนี่เธออยู่ฝั่งซีกซ้าย ด้านขวานี้
ไม่ได้อยู่ซีกซ้าย
อ่ะใช่เลย ด้านขวานี้เป็นเหมือนโซนห้องนั่งห้องนอนห้องนั่งเล่น ส่วนด้านบันนี่ ด้านนั้นมีอะไรบ้าง
ชายเกิลคุยกับบันนี่เหรอ
ใช่ ฉันคุยกับเธอน่ะ
ตรงนี้มีลิฟต์แต่ลิฟต์ใช้ไม่ได้ตรงนี้มีหลอดไฟแต่ไฟก็ใช้ไม่ได้ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟก็ใช้ไม่ได้ทุกอย่างใช้ไม่ได้น่ะเป็นการหลอกลวง
<laughs> ส่วนฝั่งชายเกิลน่าจะสบายกว่าแน่เลย
ตรงนี้มีระเบียง ลา
ชายก็เชื่อว่าฝั่งชายก็สบายกว่า <laughs> เดี๋ยวขอลงไปดูอีกอีกหลังหนึ่งที่เป็นห้องเก็บของนะ พอดีว่าหลังนี้ยังไม่ได้ทำการจัดเข้าจัดของอะไรใดๆ ถ้าจัดให้เสร็จสมบูรณ์แล้วบ้านหลังด้านข้างก็จะแบบว่าสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้ชายก็รู้สึกว่า ชายเกิลน่ะ จะประจำอยู่ฟากขวา งั้นชายเกิลประจำที่ เพิ่ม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 
ระวังไป
มาดูกันว่ามันจะจัดการใครก่อน
บันนี่จะอยู่ฟากซ้าย
ถ้าคิดว่าจัดการบันนี่กดหนึ่งคิดว่าจัดการคชก็กดสอง
ว้า
อ้าย
ยไม่รอดแล้ว
เออเออเออ กระจายความเสี่ยงของจริง
แต่มัน มันรวดเร็วเกินไป
เออ เจ้าไซมอนมันเป็นสปังกี้ที่วิ่งเร็วที่สุดน่ะ
เออเพราะว่าทำไมมันรวดเร็วมากเลยนะชายเกิลเอ๊ะมันไปไหนแล้วน่ะ
ไม่รู้สินะ แต่ว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยงของจริง โอ้โอ บ้านยังอยู่แต่ว่าเราไม่รอดโอ้แต่ว่ามันก็พยายามที่จะพังทุกสัดส่วนแบบทั่วถึง
มันนี่ว่าบ้านไม้ไม่น่าจะอยู่แล้วนะชายเกิลได้ดูจากวิธีการทำลายล้างของมันเนี่ยเราควรจะสร้างบ้านแบบเป็นอิฐปูนเลยดีกว่าเป็นเหล็กไหม
ก็คงจะต้องอย่างนั้นแล้ว อันนี้ใช้เทคนิคกระจายความเสี่ยงเราไม่ได้ผลน่ะ
ขณะนี้เราอยู่กันบนยานที่บันนี่สั่งซื้อมาโดยเฉพาะเลยนะ
เนื่องจากบ้านไม้ที่ชายเกิลได้สร้างไว้ทั้งสองหลังเอาไม่อยู่แล้วจริงๆ ตอนนี้
นีบันนี่ควบคุมยานอยู่ตอนนี้
ว้าว
เราอยู่ในห้องควบคุมเราลองนั่งแล้วกด control แล้วก็ลอง
ว้าว
scroll เมาส์ออกไปดูสิยานเราใหญ่มากเลยนะชายเกิล
ว้าวยานเราใหญ่ของจริง
ตอนนี้ยานลงจอด ปึ๊บกำลังลอยขึ้นไปแล้ว
ว้าว
เดินทาง
นี่มันยานบ้านเคลื่อนที่
สุดยอดเลยไหมคราวนี้เราก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการอยู่ด้วยกันกับเจ้าไซมอนแล้วนะ
เพราะว่ามันจะมาจัดการเราไม่ได้อีกต่อไป
ใช่เราลอยได้อีกนะเนี่ยดูสิลอย
<laughs> อยู่เหนือมาก <laughs> เจ๋งมากเลยแฮะ ยานเธอลำนี้ฉันว่าไซมอนทำอะไรไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่นี่บันนี่จอดอยู่กลางอากาศแล้วตอนนี้เราสามารถเดินเล่นได้นะชายเกิล
ว้าวนี่มันเป็นบ้านลอยฟ้าเหรอ ว้าวรับ
เราเดินไปอยู่สะพานอากาศก็ได้เห็นไหมฮะ
อาอากาศปลอดโปร่ง
นี่มันบ้านลอยฟ้าดีๆของพวกเราเลยนะ
อ่ะใช่เลย สูงมากแฮะว้าว
ชายเกิลลองรีวิวดูซิมีอะไรบ้างน่ะชายเกิลจะมายืนเบียดกับพี่ได้ไหมหืม
สะพานนี่ โอ้ฉันยืนอยู่อีกฝั่ง ฉันยืนห่างเธออยู่แต่ว่าเธอก้าวข้ามจุดนั้นไม่ได้เหรอ
โอเค บันนี่เดินมาแล้ว
โอเคเชื่อเพิบเพิบในนี้มียานที่ควบคุมแบบว่าหลายส่วนมากเลย แถมตรงนี้เป็นแผงวงจรสำหรับการจัดการไฟฟ้าสำหรับยานอวกาศของเธอนี่ใช่ไหมว่าแต่เจ้ายานนี้มันมีชื่อว่าอะไรไหมน่ะ
ยานเอ็กโคซีนาริโอแอมพลิโกบันนี่
โอ้ถ้าพูดอีกรอบเธอจำชื่อได้ไหม
จำไม่ได้แล้วน่ะ
<laughs>
<laughs>
มีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นชื่อนี้ต้องควบคุมแบบเจ๋งมากเลยแฮะแต่ว่าถ้ามันมีการรบกวนสัญญาณเมื่อไหร่ฉันว่ายานลำนี้น่าจะร่วงน่ะ
เรารู้สึกว่ามีมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างขออนุญาตฉันก็นั่งที่เร็ว
เออ โอ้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 นั่งประจำนั่งประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งแล้วจ้า
ลงไปดูว่าข้างล่างมีอะไรฉันก็เธอเห็นไหมข้างล่างมีอะไรน่ะตอนนี้
โอ้ข้างล่างมีสีเหลือง โอ้ใช้ก็ว่า
สีเหลือง
เสียงสีเหลืองคือไซมอน
ลงไปดูใกล้ๆ โอ้เราเห็นไซมอนอยู่จริงด้วยไม่ได้การละเราไม่ได้ติดอาวุธอะไรเลยเราต้องบินหนีไซมอนแล้ว
โอ้แต่ไซมอนมันเหมือน ขึ้นมาไม่ได้นะ
สูงขึ้นก่อนก่อนที่ไซมอนจะจัดการเรา
เออ เอ้ยเสยขึ้นไป
เสยขึ้นแล้วก็ บินหนี่
คงที รอดเฮ้ย
นะไซมอนวิ่งตามอยู่น่ะ
ฉันชอบมากเลยบ้านหลังนี้น่ะ
เราจะลงจอดตรงนี้
เออเจ้าไซมอนทำได้แค่วิ่งเร็วเฉยๆจอดแบบนุ่มนวล
เรียบร้อย <laughs> ไซมอนก็จัดการเราไม่ได้โชคดีมากเลยใครชอบยานนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบันนี่ชอบมากเลยนี่บินขึ้นสูงเหมือนเดิม
เย้ โอ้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 เธอบินขึ้นแล้วเหรอฉันแบบว่าเออโอ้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  โดดลงมาแล้วร่วงลงจากยานแล้วจ้าโอ้ เฮ้ย ดูแล้วถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะ ไม่พังแน่นอน
นี่บันนี่ก็จะจอดตรงนี้ พอจอดเรียบร้อยเสร็จบันนี่ก็แค่เดินออกไปชมวิวข้างนอกเป็นไงล่ะชายเกิลนี่ <laughs>
perfect ส่วน
perfect มากเลยใช่ไหม
ใช่เลย
ไซมอนก็จัดการเราไม่ได้ <laughs>
ในที่สุดเราก็เจอบ้านที่เหมาะสมกับพวกเราแล้ว
สบายหายห่วง